หัวหินถึงปราณบุรีครับผม วันนี้เราพาไปดูคุณปู่นะฮะ ที่ไม่สามารถขับได้ แต่ว่าเราจะไปดูกัน นี่ฮะคุณปู่อยู่ตรงนี้เลย แป๊บนึงนะทุกคน จืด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  อุ๊ย โอเค ไปกันเลยเนี่ยคุณปู่นะฮะ นี่คือคุณปู่นะครับ นี่ 824นะ เราจะมาขึ้นคุณปู่นะฮะ ก่อนจะขึ้นไปเราขึ้นไปกันเลย ขึ้นไปเลยนะ ก็จะเป็นแบบ แล้วคุณปู่ก็จะเป็นนำเที่ยว นำเที่ยวแบบนี้เนาะ อะเชอะอะเชอะเออเออเออติดติดติด โอ้ อ๋อคุณปู่นะฮะ ตอนแรกเพื่อนพี่อะเดินรถไฟให้แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย พี่ก็จะเป็นเพื่อนพี่ก็จะเป็นรถด่วนนะฮะ แต่มันไม่มาสิ ไม่มีใครอยู่แล้วตอนนี้ฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่พามาดูคุณปู่แค่นั้นแหละ ไปดู เดี๋ยวให้ดูแบบเลขชัดๆเลย842เอ้ย 84824ดิ นะคุณปู่นะเขียวอีเลย นี่เห็นชัดนะฮะ นี่ฮะหมายเลขคุณปู่นะฮะ รถจักรไออาร์เอ้ยรถจักรไอน้ำนะครับโคตรเท่อะเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงเนี้ย เออนี่รถจักรไอน้ำเนี่ยบ๊ายบายนะทุกคน